ส่งงานครับ Accord Gen 8 2.0 นะครับ ล้อ 18 นิ้วนะท่อเดิม นะฮะ คันนี้จัดโปร 5,000 นะครับ มีตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส reset ECU Learning รอบเดินเบาใหม่นะครับ แล้วก็ remap กล่องหลักนะครับ คันนี้ remap ใช้งานน้ำมัน e85 นะครับ แต่คันนี้เป็นหัวฉีดเดิมนะ ไม่ได้เปลี่ยนหัวฉีดนะครับ พี่เจ้าของเติม 85 มาอยู่แล้วนะฮะ ก็จูนให้ได้ครับ ไม่มีปัญหา แต่แนะนำให้เพิ่มหัวฉีดดีกว่านะครับ เพราะว่า <coughs> มันจะมีผลระยะยาวนะ มันจะทำให้วาล์วยัน นะครับ ก็ แก้เรื่อง ตัวสั่นให้เรียบร้อยแล้วนะ ไม่ใช่รอบเดิมโรงงานนะครับ โอเค จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ AFI Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน นะฮะ ไม่ได้จูน 5 นาที 10 นาทีเสร็จไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา ดูอัตราเร่งกันครับว่าเป็นยังไง นะฮะ 2.0 นะ ล้อ 18 ด้วย ไปหัวฉีดเดิม e85 เอา อุ้ยเชี่ย มาไวแท้ โอเค อ่ะ ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ มอไซค์ไม่ดูเลย ที่ใช้ Accord 78 นะครับ เครื่อง 2.0 นะฮะ แล้วก็ลูกค้าที่ใช้น้ำมัน E85 นะครับ ตอนนี้น้ำมันราคาเดือดเนาะE85 ก็เป็นทางเลือกครับ เติมถูกแต่เติมบ่อยนะครับ แล้วก็หาเติมยากนิดนึงนะฮะ แต่ก็ยังดีสำหรับ เป็นทางเลือกสำหรับคนที่ยังไม่อยากไปแก๊สนะฮะ อ่ะ คราวนี้เหมือนเดิมฮะ ย้ำอีกนิดนะครับ เปลี่ยนหัวฉีดจะดีกว่านะครับ หัวฉีดเดิมจูนได้จริงครับ แต่ระยะยาวมันจะมีผลกับเรื่องวาล์วนะครับ วาล์วมันจะยันนะฮะ โอเค พี่จูนคันละ 3,500 บาทนะครับ หรือจะจัดโปร 5,000 อย่างคันนี้ก็ได้นะครับ ก็โปร 5,000 มีแต่ส่วนสำคัญทั้งนั้นนะฮะ ที่ทำตอนทำเช็คหัวเทียน เช็คคอย เช็คแรงดันน้ำมันให้ครบๆเลยฮะ แล้วก็พี่จูน่าอู่อยู่เสรีไทย 73 นะครับ อยู่หน้าปากซอย อีกที่คือลำลูกกาคลอง 7 ครับ ที่คลอง 7 ให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็ มีบริการจูนนอกสถานที่นะครับ ใกล้ไกลไปหมดต่างจังหวัดผมก็ไปนะฮะบวกค่าเดินทางนะครับ แล้วก็ ติดตามเราได้ทั้ง3ช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ แค่พิมพ์ P-Tuned รีแมพ Honda นะฮะ ก็เจอทั้ง3ช่องทางเลยนะครับ โอเค เนี่ย พลัง e85 โอเคพอ <laughs> โอเคครับ ส่งงานครับ ขอบคุณครับ